มาเทสหมายนี่ฮะนี่เลยท่านผู้ชมนี่ฮะกลางนานะครับผมตอนนี้ช่วงเย็นๆนะผมนะเกือบ6 โมงผมอ่ะวันนี้เอากับดักหนูมา3หลังเลยนะเป็นกับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่าผมเหยื่อขี้ตายแล้วผมเนี่ยงานเป็นแบบนี้กันเลยผมเนี่ยนะด้านล่างจะเป็นนี่นะฮะเป็นเกลียวหมุนนะผมนะสามารถเปลี่ยนเหยื่อได้นะผมนะ เปลี่ยนเป็น ฝาขี้ใต้และฝาเหยื่ออ่อยได้ผมนี่ฮะ ตอนนี้ช่างมาดูตรงนี้นะครับผมเนี่ย นี่ท่านผู้ชมมองดูนี่แหละเหมือนจะไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมนะมองมาตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแต่นี่ ถ้ามาลองดูหมายนี่เอ๊นี่ท่านผู้ชม มันแลมันมีรอยขุดนี่หว่านี่ไงเอ้าอย่างนี้ใช้ได้ท่านผู้ชม <laughs> จัดเลยฮะสำหรับการขึ้นกับเหล็กชุดโมซาเลตช่างสายล่านะครับผมเนี่ยขึ้นจับขึ้นแบบนี้นะท่านผู้ชมนะขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บดึงมาแบบนี้นะท่านผู้ชม ทีนี้เราก็กดไว้นะ ดึงสลักขึ้นมานะผมนะขึ้นคานเหยียบขึ้นมานะให้เลยท่านผู้ชมสวยครับผมเนี่ย วางได้เลยผม น้ำหอมช่างสายล่าผมนะเรียกให้หนูเข้าเหยื่อไวๆนะครับผมเนี่ยฉีดไป2ทีฮะ1 2นี่ครับสวยครับผมมาเดี๋ยววางเลยฮะช่างว่าตรงเนี้ยมีตัวแน่นะท่านผู้ชม ยังไงก็ต้องมี <laughs> อย่างเงี้ยดูเรื่องครับผมมา เนี่ยวางไปอย่างนี้นะท่านผู้ชมนี่ฮะ ผูกไว้นี่เลยท่านผู้ชมยังเหลืออีก2หลังนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวช่างไปหาลองดูแถวๆนี้ตอนนี้ลอยหายากนะครับผมเนี่ยตอนนี้คือส่วนมากแล้วมันจะกัดซังอยู่กลางนานะครับผมนะโอ้หาลอยค่อนข้างยากผมอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันว่าคืนนี้มันจะมีตัวไหมนะผมนะฮะก็เดี๋ยวดูกันตอนเช้าผมโอเคฮะมารอดู ผลประกอบการเมื่อคืนนะผม3หลังนะครับผมเนี่ยอยู่ฝั่งนี้1หลังนะแล้วก็ข้ามไปสู่ฝั่งนู้นนะผมอีก2หลังนะ หมายหาโคตรยากตอนนี้นะมันมีแต่น้ำท่านผู้ชมไปลองดูกันเลยมันจะมีตัวกันไหมท่านผู้ชมเนี่ยตรงนี้นะผมตรงนี้1หลังนะไปดูกัน มาลองดูท่านผู้ชมเฮ้ยนี่ท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้มันมีรอยนี่แฮะเฮ้ย นี่ อ้าวเฮ้ย อย่างนี้แสดงว่ามีรอยนะเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้ยดูรอยมันวิ่งลงไปในน้ำท่านผู้ชม <laughs> ดูเป็นช่องเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยวิ่งทางนี้ที่หนึ่งทางนี้ที่หนึ่งเอ๊แสดงว่ารูนี้มีตัวนะเนี่ย อ้าวไปลองดูนี่ก่อนนะ ถ้าลองรูนี้โดนนี่ ใช้ได้เลยแล้วท่านผู้ชมเนี่ยมาลองดูดิเป็นไงเอาไหมเฮ้ยท่านผู้ชมกลับหายนั่นไงอ้าว ถืออะไรครับไหนเฮ้ยกลับหายอยู่ไหนเรียบร้อยท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหไม่เหลือครับผมนี่ครับเป็นไงครับโอ้โหนี่โอ้ใช้ได้ ฮึบ เฮ้ยโอ้ยมันไม่เล็กนี่หว่าโอ้ยเอา แล้วเอาแล้วเอาแล้ว ผมบอกแล้วแต้มแรกมันหมานผมเนี่ยผมบอกใส่ตรงไหนโดนตรงนั้นนะครับผมเนี่ยโอ้เดี๋ยว ดู รูนี้เดี๋ยวเรามาจัดการกันคืนนี้กันอีกนะท่านผู้ชมเนี่ยมานี่ฮะเห็นช่องไหมเอ่ยนี่ท่านผู้ชมออกนี่นี่อันนึงนี่อันนึง โอ้ยนี่ขนาดน้ำเยอะๆนะท่านผู้ชม <laughs> มันจะลอยล่องน้ำกันเลยท่านผู้ชมนะไปดูอีกสองหลังครับผมข้ามมาฝั่งนี้กันแล้วนะนี่เลยตรงหัวปวกนี่หนึ่งหลังนะแล้วก็เลยไปอีกหนึ่งหลังนะท่านผู้ชมไปลองดูดิมันไหน ตรงนี้จริงๆแล้วมีตลอดนะท่านผู้ชม เดี๋ยว ตรงไหนเนาะเนี่ยตรงนี้หลังนะท่านผู้ชมมา ลองดูสิ ผมเห็นมันมีรอยหน่อยๆนะไม่รู้มีตัวหรือเปล่านะท่านผู้ชมมีตัวไหม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยใช่ป่ะเนี่ย แล้วกลับไปไหนอะท่านผู้ชม ฮะ อ้าว เดี๋ยวกลับผมว่างนี่ เฮ้ยไหนอะ อ้าวเอาแล้วเอาอีกแล้ว นี่นะท่านผู้ชมเนี่ยผมดักนี่นะท่านผู้ชมอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวไปไหนอะ <laughs> กลับมาอีกแล้วท่านผู้ชม หลังนี้อะไรวะ เฮ้ยโดนอะไรเข้าไปวะเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยว ฮะ แต่ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวนะขอดูนะ เฮ้ย มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอหาแป๊บอะ ฮะ เฮ้ยหรือ รอยหมาวะเนี่ย ฮะ หรือหมาฆ่าไปแล้ว เอาละ เอาเยอะเหรอ มาท่านผู้ชมหาไม่เจอท่านผู้ชมฮะดูหลังที่3ก่อนไป ดูด้วยกันนะท่านผู้ชมหลังนี้ไม่มีตัวผมเนี่ยนี่เจอแล้ว แม่เฮ้ย นี่นะ เอา สรุปแล้วหาไม่เจอนะครับผมเนี่ยโอ้โหอย่างเซ็งเลย <laughs> หายไปหนึ่งหลังดัก3หลังผมหาย1หลังลั่น2หลังนะครับผมเนี่ยให้เลยสำหรับผลงานนะครับผมแม่ โคตรใหญ่นะครับผมเนี่ยดูมือครับผมโอ้โห หนูใหญ่ครับผมนะหนูพุกนะครับผมแม่ แล้วตัวที่หายไปผมว่าหมาไปแน่นอนนะผมเนี่ยคาบไปใส่คาบเข้าไปบ้านด้วยท่านผู้ชมเอาไปทั้งกับเลยหายหมดเลยอ่ะสำหรับกับแล้วผมเนี่ยกับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่าผมนี่ฮะเป็นแบบนี้กันเลยนะท่านผู้ชมนะเป็นชุดโมสแตนเลสนะครับผมนะฮะใช้งานง่ายนะครับผมนะกับค่อนข้างเบาผมอันนี้ก็จะเป็นเกลียวหมุนฮะสำหรับเปลี่ยนเหยื่อได้นะฮะแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะนี่ฮะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะนี่ครับผมน้ำหอมดักหนูช่างสายล่านะครับผมนะผมบอกเลยตัวนี้ฉีดปุ๊บนี่เดี๋ยวหนูก็จะเข้ามากันไวนะครับผมนะวันนี้ช่างลองเพจหมายดูนะฮะก็อีกประมาณสักเดือนตุลากลางๆตุลานี่ช่างก็จะเริ่มดักหนูแล้วนะก็จะดูว่ามีหนูไหม มันก็มีนะฮะแต่หนูไม่ค่อยขุดรูผมมีแต่รอยหากินนะผมตอนนี้ก็ดักได้นะผมนะตอนนี้ก็ดักได้แต่ว่าถ้าเลยไปอีกหน่อยข้างว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะผมอ่ะโอเคผมนะฮะสำหรับน้ำหอมดักหนูกับเหล็กชุดโมสแตนเลสช่างสายล่าผมสนใจผมนะสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยผมสวัสดีครับ